รู้จักกันได้เลยค่ะจ้าไล่จากทางนี้เลย หรือว่าต้องเป็นดิฉันก่อนเพราะว่าดิฉันก็ได้ร่วมเล่นด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะโอเค
งั้นเริ่มจากคุณครูเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะก๊อตจินะคะ แสดงเป็นครูนิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ รับบทเป็นเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ วิวค่ะ รับบทเป็นเอลินค่ะ
สวัสดีค่ะ จูนะคะ รับบทเป็นลูน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เลิฟค่ะ รับบทเป็นซันค่ะ
สวัสดีค่ะ องศานะคะ รับบทเป็นมิวค่ะ
ก็เรื่องจริงอยู่นะ จริง100%
มิวนะคะ รับบทเป็นองศาค่ะ
สวัสดีค่ะไซซีนะคะ รับบทเป็นพี่แอลฟาค่ะ
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดครับรับบทเป็นตินครับผม
สวัสดีครับเอเจครับ รับบทเป็นต้นครับ
ก็สวัสดีนะครับยูโรครับผมรับบทเป็นมาวินครับ